ตอนนี้เราอยู่ที่ แม่กระจานในร้านกาแฟ Coffee View อยู่บนดอยเนินสูงๆ วิวสวยๆ แต่เราจะมาปล่อยปลากันบนดอยนะครับ
ปลาอะไรให้อาหารปลา
ให้อาหารปลา ให้อาหารปลากันบนดอย โดยผู้ใจบุญ
ผู้ใจบุญแล้วน่า
และก็สระน้ำอยู่ด้านล่างปูนนะครับ อยู่ตรงนู้นเลย เราจะมาดูซิว่า เราจะให้อาหารปลากันโดยวิธีใดนะครับ เรามาดู
นี่นะคะ
พิธีกรหญิงนะครับ
เราจะเอาตะขอเนี้ยห้อยไปในนี้ เห็นไหม มีตะขอเนี่ยนะ ห้อยเข้าไป เสร็จแล้ว พิธีกรจะทำให้ดูนะ เราก็จะมาขึงตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ พร้อมหรือยังที่จะไป พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว ไป ฟิว
ไปแล้ว
ปลาจะได้กินแล้วโดนกับมีดนะคะ เดี๋ยวจะโดนกับมีด ชึก โอ้โห ได้กินแล้ว
แตก ไปแล้ว
เห็นไหมเห็นปลาไหม
โอ
ปลากินกั้นใหญ่เลยเห็นไหม
ยปลา ทำไมมองไม่เห็นแล้ว
มา ถุงที่สอง
จะลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ถุงที่สองนะคะ เดี๋ยว ถุงที่สอง เราจะ ให้อาหารปลาอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาถ่ายดู